เนี่ยเป็นภาพที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยวาดมาเลย มันสวยมาก ฉันนี่วาดเก่งที่สุด โอ้แม่เจ้า เกิดอะไรขึ้นกับห้องนี้ เอซี่กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ไงคะแม่ ไม่นะ เอาล่ะ ปล่อยรกแบบนี้ไม่ได้ ไม่มีทาง ฉันจะเริ่มด้วยการหยิบทุกอย่างขึ้นมาแล้วก็เอาไปเก็บ แค่ต้องเอานี่ไปไว้ตรงนั้น เอานั่นกลับมาตรงนี้ ฉันไม่รู้ว่าเด็กคนเดียวนี่ทำรกขนาดนี้ได้ยังไงอะลึกลับจริงๆ เฟอร์นิเจอร์นี้ต้องกลับไปอยู่ที่ของมัน โอ้งานเยอะจริงๆ เล่นเอาเหนื่อยเลย ลูกรัก พร้อมไหมได้เวลาทาสีกันแล้วนะ แต่สีม่วงจะเป็นสีที่เหมาะกับห้องนี้นะแม่ว่า หวังว่าชั้นเดียวน่าจะพอ เรียบร้อย เสร็จหมดแล้ว เป็นไงเอซี่ ชอบไหม หนูชอบสีม่วง เอาล่ะ มาดูกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้างกับพื้นที่ตรงนี้ ฉันว่าติดไฟคงจะสวยมาก แต่ไม่รู้ว่าพอไหม บู <laughs> แม่ต้องกลัวเพราะหนูเป็นผี บู แม่ แม่มองหนูสิ หนูเป็นผี ถ้าฉัน ฮะ โอ้ เอซี่อยู่นี่เอง นี่แหละเหมาะเลย ขอบใจมากที่เอามาให้แม่นะ มีประโยชน์มาก เออ วู้ฮะ โอ้อะไรน่ะ มันคือลูกบอลที่เอซี่เล่นอยู่ เราทำเป็นว่ามันคือดวงจันทร์เออเดี๋ยว ฉันว่ามันก็น่าจะเอามาใช้เหมือนกัน เอาล่ะ เอาลูกบอลนี้มาผ่าครึ่ง ตอนนี้ฉันมีสองชิ้น เอาอันนี้ไปเริ่มทำ ถึงเวลาใช้สีแล้ว เริ่มต้นด้วยสีส้มนี่ละกัน ทาสีกับโฟมนี่เลย เอาล่ะ ทาทั่วแล้ว ฉันอยากเพิ่มเนื้อสัมผัส ฉันจะใช้แปรงฟองน้ำนี้ แต้มสีน้ำตาลบางส่วนด้วย ใช้ฟองน้ำเพิ่มสีขาวด้วยนะ แต่ให้ทั่วตรงที่มีสีน้ำตาลและสีส้ม เรียบร้อย เอาล่ะ ฉันว่ามันดูดีทีเดียว ดูนั่นสิ ดาวอังคารน้อยน่ารักเข้ากับส่วนที่เหลือของระบบสุริยะ โอ้ โอ้แหม ว้าว ห้องหนู ดูดาวเคราะห์และดวงดาวนั่นสิ เพื่อนหนูเหรอคะ แน่นอนจ้ะ นักบินอวกาศต้องมีอวกาศให้สำรวจนะ โอ้ยง่วงจัง ต้องไปนอนแล้วอ่ะ มาเลยหมอนดาว มางีบด้วยกันเถอะ มีกระรอกบนดาวอังคารมากเกินไปแล้ว หออุ๊ยตายแล้ว เธอนอนบนพื้นแข็ง แบบนี้ไม่ได้นะ ต้องนอนบนเบาะรองนั่งสิ แผ่นรองจิ๊กซอว์น่าจะใช้ได้ และตอนนี้ฉันจะผลักเธอไปบนเสื่อให้เธอสบายขึ้น เฮ้อ น่าจะได้ละ โอ้ เธอกลิ้งออกไปอีกแล้ว ฉันจะกลิ้งเธอกลับมาแล้วกัน โอ้ย เป็นแม่นี่เหนื่อยจริงๆ น่าจะมีอะไรที่ฉันทำได้เพื่อแก้ปัญหานี้ ฉันรู้ว่าควรทำยังไง ฉันจะย้ายนี่มาตรงนี้ แล้วจะวางชั้นวางอีกอันไว้ด้านนี้ด้วย อีกอันที่หัวของเธอ เอาล่ะ ต้องใช้แรงมากหน่อยในการดัน โอ้ ย้ายที่นอนนี่ยากที่สุดเลย มีหนึ่งอัน และฉันต้องการอีกอันที่ด้านนี้ด้วย เยี่ยม ต่อไปผ้าปู ต้องให้ดูดีขึ้นหน่อย น่ารัก มีเตียงก็ต้องมีหมอนด้วยนะ โอ้ หลับสนิทเลย โอ๊ยหอฉันมาอยู่ในนี้ได้ไงอะ โอ๊ย โอ้ว้าวเตียงกับดวงดาวแม่ทำเตียงให้เหรอคะให้หนูเตียงของหนูเหรอ แน่นอนจ้ะโอ้หนูจะแต่งชั้นวางยูนิคอร์นกับต้นไม้ ลืมหนังสือไม่ได้เลยและยูนิคอร์นอีกด้วย จอยเกมกับฮอลลี่ดอลลี่ ต้องมีขนมข้างล่างกับของเล่นอีกด้วยนะเรียบร้อยตอนนี้ทุกอย่างอยู่บนชั้นวางแหละได้เวลานอนดีมากแม่จะพาลูกนอนเองนะหลับฝันดีจ้า น่ารักจังดีใจที่เธอชอบเตียง อืมกระรอกขโมยหินอวกาศของฉันไปอ่ะ yes ฉันทำคะแนนสูงสุดได้แล้ว อืมไม่ไม่ใช่ฉันอยากได้จักรยานแบบอื่น วู้ปิ้นปิ้นระวังมาแล้วค่ะอืมบุนบุนอืมหิวแล้วอะอยากกินอะไรสักอย่าง ดูแล้วต้องทำยังไงซีเรียลไงล่ะอร่อยที่สุดมันต้องมากับฉันในจักรยานของฉัน เย่ซีเรียลในจักรยานดีที่สุดเลย งำงำงำฉันเป็นเสือ ฉันกินอาหารเสือหมดแล้วเอ่อลูกไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ฉันนั่งหาจักรยานใหม่อยู่แต่เอซี่กินอาหารจากตะกร้าจักรยานของเธอนี่นะต้องทำอะไรสักอย่างและแบบนี้ไม่ไหว โทษทีนะลูกรักแม่ต้องเอาจักรยานลูกไปอ่ะเดี๋ยวจะรีบกลับมานะเอาล่ะเอาจักรยานของเธอมาไว้ตรงนี้ก่อนฉันใส่ถุงมือหน้ากากและถือสีสเปรย์พร้อมได้เวลาทำงานมาเริ่มพ่นจักรยานคันนี้กันสีนี้ก็ดูดีแล้วต้องแน่ใจว่าสเปรย์ทั่วทั้งคันตอนนี้จะเปลี่ยนไปใช้สีเหลืองแล้วก็สเปรย์ต่อฉันว่าออกมาสวยดีนะ ต่อมาก็สีเขียว โอ้ชอบสีนี้จังเลยอะถึงเวลาเปลี่ยนไปใช้สีเหลืองอ่อนละน่ารักจัง เยี่ยมเอาล่ะฉันพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปละวงกลมแก้วนี้หนักจังแฮะต้องวางมันลงก่อน ทาดาเสร็จแล้วฉันเปลี่ยนจักรยานสามล้อคันเล็กให้เป็นโต๊ะน่ารักแทนเอาจริงนะฉันว่าเนี่ยเป็นมากกว่าโต๊ะอีกฉันว่ามันเป็นงานศิลปะเลยเอซี่ลูกรักดูสิแม่มีอะไรมาให้ว้าวโต๊ะสำหรับห้องหนูเหรอดูฮอลลี่ดอลลี่ซีเรียลพร้อมกินเอาเลยลูกรักตอนนี้ลูกก็กินได้แบบคนไม่ใช่เสือแล้วค่ะหนูจะกินเหมือนฉลามแทน อร่อยอร่อยที่สุดเลย โอ้ไม่นะ <laughs> อะไรกันอะ ฉันชอบมาสคาร่ายี่ห้อเนี้ยใช้ได้ดีมากเลยต้องแน่ใจว่าปัดให้ดีจริงๆหืมไปไหนแล้ววะพาเลทฉันหายอ๋อใช่อู้เครื่องสำอางฉันสวยมากสวยที่สุด โอ้แม่เจ้าตอนนี้สนุกชะมัด ฮึมฉันจำนักแสดงคนนั้นได้จากเรื่องไหนกันนะ เดี๋ยวก่อนนะโทรศัพท์ฉันอยู่ไหนเออเอสซี่ ฉันจะดูตัวเองในกล้องโทรศัพท์ฉันอยากเห็นว่าดูเป็นยังไง เย่ให้หูแมวของฉันดีที่สุดเลยฉันดูดีที่สุดที่สุดในโลก เอสซี่ลูกรักเอาเครื่องสำอางและโทรศัพท์แม่มาทำอะไรอะ่ะ อืมฉันต้องทำอะไรกับเรื่องนี้หน่อยละ มาดูหน่อยสิมีอะไรในห้องเก็บของบ้าง มีอะไรตรงนี้นะ อืมกระจกบานยาวสวยๆถึงจะสภาพไม่สมบูรณ์ก็เหอะฉันเอามาใช้ได้แน่นอนต้องใช้สารอุดรอยต่อเริ่มที่มุมนี้และอีกมุมด้วย วาดเส้นคลื่นเล็กๆแบบนี้ เรียบร้อยโอเคตอนนี้ต้องเริ่มเติมส่วนนี้ของพื้นผิว เอาล่ะเต็มแล้วได้เวลาสำหรับขั้นตอนต่อไปต้องใช้ฟองน้ำสำหรับส่วนถัดไปฉันจะเริ่มตบเบาๆและผสมมันเข้าด้วยกันตบเบาๆก็ออกมาดูดีจริงๆดูเหมือนเมฆนิ่มๆเลย อ่ะต่อไปก็ไฟไงล่ะทุกคนชอบแสง เพิ่มเมฆบนไฟด้วยโอ้ว้าวน่าทึ่งมาก เอสซี่ลูกรักหลับตานะไม่มีเซอร์ไพรส์ล่ะ อีกนิดเดียวโอเคดูสิ <gasps> ว้าวกระจกนี่แม่ทำให้หนูเหรอคะ มันสวยจังเลยเหมือนหนูเลยหนูจะถ่ายรูปมันหนูก็อยู่ในภาพด้วยเพราะมันเป็นกระจกเจ๋งมากเลยค่ะแม่แม่ดีใจที่ลูกชอบนะ โอ้เหนื่อยจังกลับไปพักดีกว่า อืมน้ำผลไม้ อืมคุกกี้ เย่คลิป เอาล่ะขอแม่วางพรมเช็ดเท้าไว้ตรงนี้นะ ดูดีนะเออลูกรักมีเศษขนมติดหน้าน่ะน่ารักจังเอาล่ะดูคลิปให้สนุกนะลูก เอาล่ะกลับมาทำงานฉันต่ออ๋อใช่วิปครีม ฮะคุกกี้ฉันอยู่ไหนเออฉันต้องการอีกอู้ ฉันทำน้ำผลไม้หกไม่นะ หืมทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมลูก ค่ะแม่ทุกอย่างโอเคอย่ามาตรงนี้นะ น้ำผลไม้ยังอยู่อ๋อรู้แล้วเทปเทปกาวใช้ซ่อมของได้ดีฉันจะใช้มาจัดการเรื่องนี้ติดเทปให้ทั่วพรม โอ้รู้แล้วว่าควรทำไงฉันจะทาสีพรมการทาสีสนุกนะฉันจะใช้หลายสีด้วยสีก็น่าสนุกแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินดีที่สุดเลยเย่ทาสีเสร็จแล้วตอนนี้ก็ดึงเทปออกฉันไม่ต้องการแกแล้วเย่นี่คือพรมที่ดีที่สุดเลยโอ้ไงคะแม่ ไงลูกทำอะไรอยู่อะ โอ้แหมลูกทำเองเหรอเนี่ยเก่งมากเลย เฮ้ยได้เวลาดูแล้วว่าห้องจะออกมาเป็นไงเปลี่ยนชั้นวางที่ล้มอยู่ให้กลายเป็นเตียงของเล่นและข้าวของรกๆก็กลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ reuse ไฟที่เพิ่มเข้ามาก็ให้แสงสว่างกับพื้นที่ และสุดท้ายก็ทั้งห้อง เปลี่ยนโฉมแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยและดูเหมือนว่าเอสซี่จะชอบมันมากด้วยฉันคิดว่ามันประสบความสำเร็จสุดๆ คุณจะแต่งห้องเด็กยังไงบอกเราในคอมเมนต์หน่อยและอย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆของคุณกดไลค์และกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมาย